สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาเดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารสังกัดกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 16 ที่บาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อ 10 พฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมาซึ่งปัจจุบันกำลังพลทั้ง 4 นายเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีประกอบด้วยจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาท่อนล่างขาดรวมถึงมีแผลฉีกขาดที่ขาซ้ายและมือขวาแพทย์ทำการผ่าตัดแล้ว 3 ครั้งและยังคงทำแผลเป็นประจำทุกวันควบคู่กับการให้ยาปฏิชีวนะป้องกันการติดเชื้อและยาแก้ปวดบรรเทาอาการอย่างต่อเนื่อง พลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัยมีอาการบาดเจ็บจากแรงระเบิดแผลฉีกขาดที่ขาขวา ปัจจุบันได้รับการทำแผลยาปฏิชีวนะป้องกันการติดเชื้อและยาบรรเทาอาการปวด พลทหารวชิระพันธนามีอาการบาดเจ็บจากแรงระเบิดแผลจากการถูกสะเก็ดระเบิดตามร่างกายและที่ตาซ้ายปัจจุบันได้รับการทำแผลยาปฏิชีวนะป้องกันการติดเชื้อและยาบรรเทาอาการปวด พลทหารอนุชาสุจารีมีอาการบาดเจ็บจากแรงระเบิดมีสิ่งแปลกปลอมเข้าตาทั้งสองข้างปัจจุบันได้รับการล้างตาหยอดตาเป็นประจำและยาบรรเทาอาการปวด กำลังพลทั้ง4นายยังคงอยู่ในกระบวนการรักษาอย่างต่อเนื่องและมีอาการดีขึ้นตามลำดับโดยแพทย์ยังคงเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดในการเข้าเยี่ยมครั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ให้กำลังใจและยกย่องในความเสียสละของทุกนายที่ปกป้องอธิปไตยของชาติพร้อมให้ผู้บังคับหน่วยดูแลสิทธิสวัสดิการและครอบครัวของกำลังพลอย่างดีที่สุด จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะเข้าตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 22 ทั้งสภาพความเป็นอยู่ในโรงนอนพื้นที่การฝึกตลอดจนระบบสาธารณูปโภคต่างๆในหน่วยฝึก ในการนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้พบปะพูดคุยมอบสิ่งของบำรุงขวัญกับทหารกองประจำการผลัดที่ 2 ปี 68 โดยมีแม่ทัพภาคที่ 2 และคณะผู้บังคับบัญชาให้การต้อนรับซึ่งได้เน้นย้ำถึงการปฏิบัติตามระเบียบการฝึกของกองทัพบกอย่างเคร่งครัดควบคู่กับการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจตลอดห้วงเวลาการฝึก